แล้วกีตาร์เฟนดุยฉันเนี่ยจะเอาเข้ามาหรือเปล่าอ่ะเฟนดุยอ่ะ
เป็นดุยเหรอ
ฉันรอซื้ออยู่นะ เออเฟนดุยอะเฟนดุย
อ่ะคุณมีอะไรให้ฉันบริการไหมคะ
ใช่ไหมเฟนดุยกับ ห้ายามา
เป็นดุยก็ค่ายามาเนี่ยนะ อืม
ใช่แล้วก็กิมสุยอะกิมสุย
อุ๊ยใครอะ ตกใจหมดเลยนึกว่าผีหลอก
เออ มันฉันคิดว่า อาเจอร์น่าจะเรื่องกีตาร์เขาน่าจะขายแต่ของกอล์ฟน่ะ
อ๋อ งั้นงั้นก็พวกอะไรนะ
อืม
อีอีปิฝุ่ยใช่ไหมอีปิฝุ่ยอ่ะ
อีพีฟุย
อาเชอร์เนื้อมันหนังสามพันห้าร้อยใช่ไหมครับหรือว่าสี่ร้อย
ใช่ใช่
ฮะ
สกินเนื้อของมัน
ต่อไปน่าจะมีแบบ อันนี้ยี่ห้อนี้ก็น่าสนใจนะไอ อะไรนะไอบาไอบาหนุยอ่ะเออไอบาหนุยอ่ะ
ฉันว่าจะ ฉันว่าน่าน่าจะพอแล้วนะ <laughs> สิ่งยี่ห้อกีตาร์เนี่ย
ไอบาโนสเออไอบาโนสใช่ไอบาโนสอะน่าสนใจนะ
โอ้แบรนด์พวกนั้นมันของแบรนด์นะดิมันค่อนข้างจะราคาสูงอาเชอร์ไม่น่าจะเอา
ใช่ อืมก็จริง
หาเข้ามาหรอกนะ
เออแต่ว่าฉันว่าฉันว่าจะซื้อแอมดีกว่าแอมมาฉุยแอมมาฉุยอะ เอ้ยมาเชลมามามาโชยมาโชยใช่มาโชยอะ เออมาฉุยอะไรล่ะมาโชยใช่
มาจุย
แอมมาโชยอะเฮ้ยแต่ฉันก็อยากได้เบสเหมือนกันนะฉันมือเบสดีกว่าเออ
นายนี่นายนี่ซื้อทุกอย่าง
เบส เบส เบสไออะไรนะ เววิบวิกอะวิบวิกอะ วิบวิกวิบวิกอะนะ
นายนี่ ซื้อทุกอย่างเลยนะ
โอ้ยฉันฉันเป็นนักดนตรีอะมือเบสอะ
นายนายจะนายจะเล่นทุกชิ้นเลยไหมล่ะ
อ่า เอาเป็นว่าถ้าถ้าพูดอย่างนั้นนะ คือห้องของฉันนะเก็บทุกอย่างเลยว่ะ
ฉันจะเอามือขวาเล่นคีย์บอร์ดน่ะแล้วมือซ้ายก็ดีดกีตาร์แล้วก็ใช้เท้าเล่นกลองแผ่นน่ะ
ไม่ก็ ก็อันนี้ไงก็ ก็เท้าใช้เหยียบไอ้อะไรนะไอ้ drum ไง
ใช
ไอ้เบส drum อะแล้วก็มือก็เล่นเบสไปอะไรเงี้ยส่วนหัวก็ไว้ตีไอ้ตรงอะไรอะตี
่ โอ้โห
hi-hat อะตี hi-hat อะไรเงี้ย
ความสามารถสูงอะ
<laughs> เฮ้ยแต่ว่า มีเบสอีกยี่ห้อหนึ่งก็น่าสนใจอะไอ้สควสควายอี้อะสควายอี้อะ
นายนี่ชอบชื่อพูดชื่อแบรนด์ดังๆ
โอ้ยชอบสิก็แบรนด์ดังๆเสียงมันดีอะ
จังนะ อืม
เอ่อ ที่นี่รับซื้อของเหรอคะ
ใช่แล้วน่ะ คนนั้นอ้าวไปไหนแล้ว
มันเข้าไปห้องข้างใน
อ่าสวัสดีคุณ
อ๋อ
หน้าคุณคุณนะคะ
ผมเหรอ
เปล่าค่ะผู้ชายคนเนี้ย
อะผมเหรอ
อ๋อโอเค